นี่จะเป็นหมู่บ้านชนเผ่าขมุที่เมืองไซแขวง Oudomxay ครับตอนแรงๆลอดเที่ยวชมชนบทวิถีชาวลาวครับพี่น้อง ยายสบายดี
สวัสดี
อากาศเย็นขนาดนั้นอยู่บ้านเนาะ
นี่อยากพามามุงเฮือนได้
เป็นหมู่บ้านผสมผสานครับ ทั้งลาวสูงแล้วก็ทั้งไทยลื้อ
เลย
ที่แขวงนี่นะ
แต่ส่วนหลายจะเป็นขมุกับลื้อหลาย แต่ว่าโซนนี้จะเป็นโซนของคนขมุ
เฮ็ดหยังเนาะแม่ใหญ่ เฮ็ดข้าวกินเนาะ
เฮ็ดข้าวขายอ่ะนะ เฮ็ดขายอ่ะ
กินนี่แหละเฮ็ดกินนี่แหละเนาะ
เฮ็ดกินนะ แกะกินเองวะ
แกกินได้
อย่างไร ทำในสาว
เมื่อทันสามพันกีบวะ ขายถูกให้ไหมคะ วิถีชาวลาวชนเผ่าขมุครับ
สามหน่วยสาวพัน
สามหน่วยสามพันกีบประมาณสี่สิบบาทพี่น้องแม่ค้าเพิ่นขายนะ
มันหวานอยู่บ่
นี่จะเป็นบรรยากาศตอนแลงชาวบ้านเพิ่นกำลังกินข้าวแลงพี่น้องเมนูไก่ป่าครับ
แตง อันนี้เอาน้ำแตงกวาเนาะ
ไก่ป่าเพิ่นขางไฟมันแห้มแล้วก็เฮ็ดเมนูอ้อหลามพี่น้อง
มันแตงลายแซ่บเหรอตัวหวานอยู่บ่
เป็นการถนอมอาหารของชนเผ่าขมุครับ
เอาตัวซุปดูมีบ่แตงลาย
บรรยากาศสาวลาวชนเผ่าขมุเล่นเต้นอย่างกับเด็กน้อยพี่น้อง โอ้คักขนาดเนาะ เล่นน้ำได้บ่เล่นน้ำแน่ เล่นน้ำแน่ได้บ่ เป็นตาม่วนเนาะ วิธีสาวลาวแล้วก็เด็กๆเล่นเต้นยางพี่น้องลานกลางหมู่บ้านครับ
โอ้แซงนะก็ลิ้นแต่ว่านะของคาราโย
ว่าเป็นพี่น้อง
เอออย่าเอแตงเบอร์ แตงเบอร์
เฮือนชนเผ่าหมู่บ้านขมุนี่มีความเป็นอยู่แบบเรียบง่ายเอหลีครับพี่น้อง ตอนแรกมาก็เกลือเป็ดเกลือไก่อยู่ใต้ถุนบ้านครับ นี่น่าจะเป็นห้องครัวขี้ตะไคร้พี่น้องบนนี้นะโอ้เป็ดพี่น้องครับลายตัวขนาด หมู่บ้านชนบทอยู่เทิงภูเขาครับ นี่จะเป็นห้องครัวแล้วก็นี่จะเป็นบ่อนนอนพี่น้องจะเป็นบ้านสองชั้นเฮ็ดด้วย ผากระแตะฝาไม้ไผ่ครับ
เตะเตะมาอยู่ทางนี้ คนเปลี่ย ไปใส่มา ไปใส่มา ไปให้มา
ไปทายของเฮาแด่
ไทยอยู่ใส่เฮือนอยู่ใส่
ได้เฮือนอยู่กันเลย
เออเดี๋ยวติดตามไป
สบายดีเฮ็ดหยังเนาะ เก็ดข้าวกินเล่นเนาะ
เพื่อนชิบุยข้าวชัน
ชาวบ้านพากันกลับมาแต่นาพี่น้องครับ คนมาข้าวโพดกลับมาบ้านครับพี่น้องแล้วก็กันเฮ็ดกับข้าวกินแลงนึ่งข้าวแล้วก็เกลือไก่พี่น้องบรรยากาศสวยงามหลายครับเป็นหมู่บ้านอยู่เทิงภูเขาเลยพี่น้อง อยู่กันแบบเรียบง่ายเลยครับพี่น้อง ตามภาษาชาวเขาครับ อืม
ผ่าอิ่มบ่แค่นี้มันจะจาง
ผ่านเรานั่ง แก๊สเอาโฮมันออกเนาะไม่ผ่าน
โทรมาบอก มาหูขนาดเออเออนี่ละ หมอโทรศัพท์
เรียกเอาว่าหั่น เราบ่ได้
จบนะ
อันน่ะ นั่นเขาบอกไปหักบ่ว่า
เดี๋ยวว่ามันปากได้นะ
โอ้พี่น้องปากวะนี่
จองจอง
จองจอง จองเด้อค่อยจองเด้อ
ภาษาลือ ภาษาลือนี่มัน
ภาษาลือภาษาลือปาก
ภาษาเหลียวมันปัก
ปากก็ก็แม่นเหรอ
เฮ้
จ้องจ้องมันบ่แม่นแหละจ้อง
จงมันเปล่า
เหลือปากปาก ปากปากพยันปากปากว่า
เห็ดแนวกินแรงพี่น้อง มีที่ทำแซ่บๆบ้านอยู่สองประดับดินครับ
นี่ หัวหน้า หัวหน้าอันเพื่อนเขาจะเป็นอันนี้เขาจะกินข้าวสามัคคีกันตลอดแบบนี้นะอันนี้ก็อันนี้ไพ่น้อยไพ่ใหญ่
โดย โอ้ตั้งที่ว่า มากินทั้งญาติพี่น้องกันเนาะ
แม่นเดี๋ยวอ้ายอ้ายก็จะตามมา
โดยคือวงผ้าข้าวสามัคคีเนาะ
แม่น
อันนี้มันตำเจียวไว้เนาะนี่แม่นบ่เฮ้ย
อันนี้เขาที่เห็ดตามเห็ดโอลาม
ตำตำเฮ็ดออหลาม
โอ้ตำเนาะลวกลวกแกงเลยบ่แม่นเนาะต้องตำเนาะ
ตาม
ตำตำเฮ็ด
ตาม
ต้มแล้วเอามาตำเนาะ
ออหลาม
เลย
ตำ ตัวนี้จีออกมากินได้เลยอันนี้นะ
ใส่ทั้งมะเขือพวงมะเขือลายทั้ง หน่อหวายพี่น้องครับเมนูออนไลน์มานะ
อันนี้กินได้แล้วมัน
โดย นี่ครับพี่น้อง ครั้งแรกที่เห็นชาวลาวเฮ็ดเมนูออลามสุกินปกติซื้ออย่างเดียวคนน่ะ
เลย อันโนโนโน ภาษาหรือว่าขวัญโนโนโน
อืม <laughs> คุณละ
บ่ตันถึงวาย
ไว้ประจำเนี่ย
คุณแม่ครับมันคืออย่างใส่หม้อนะ
ตอบดิ เขาถามอันนี้แม่นมาหังอันนี้
อันนี้เป็นทุน
ทูนเนาะ
เออทุน
ทูนใส่หม้อแกง
ว่าภาษาลือภาษา
ทุนใช่ไหม
อ้อหลามพี่น้อง
ภาษาลือว่าตุ้น
ตูน <laughs> ภาษาเหลือมันตูนก็แล้วสำนีฮี
พอเราก้างเสร็จลายแบบ
เนาะ
พอแล้ว
ก็แล้วสำนี
พอแล้วแหละ
สุกแล้วครับเมนูอ้อหลามไทยลื้อครับ ซีนหมูครับซีนหมู น้ำมันจะเกือบๆแห้งเนาะพอดีแซ่บพอดีเข้มข้นนะ
เลยตักสองถ้วย
มันคือว่าเสียทีบ่มีอันผักหอม
ออกแบบ
นี่คือเมนูอาหาร
บ่ว่าไปเก่าชื่อมาไว้
ชนเผ่าไทยลื้อครับพี่น้อง ลงมาบ้างครับรวมใส่เมนูออนไลน์นี่มันจะคนละรูปแบบครับพี่น้อง สูตรไผ่สูตรมันครับ
ข้าวหลามซีนหมู
อ้อหลามซีนหมูเนาะ
ด้วย
พี่น้องครับซึ่งเป็นเมนูที่แบบเป็นของ
รักบอกคนได้บอก
ชนเผ่าไทยลื้อแบบดั้งเดิมเลยพี่น้องนี่ก็เป็นบุญวาสนาหลายที่แบบได้มีโอกาสมากินเมนูอาหารแบบบ้านๆกับพี่น้องชาว
มา
Oudomxay ครับพี่น้องครับเดี๋ยวเรามากินข้าวแล้วก็ซิมเบิ่งว่า
เบาใส่กาเมียจำได้กา
รสใดจะถูกปากนะ
เอาผักโบกผักโบกเต็มใส่
โดยเนาะ
ให้เมนูไปเนาะ
ทางเมืองบ่มีเจียว
จบ
เจียว
เดี๋ยวไม่มีโอ๋เหมือนเขาเลย
ไม่เขียนไม่ได้หรอกจ้ะ
ครับเออ ตัวนี้ก่อน
แต่ว่าไกลเขาเขาจึงแม่น
นี่ครับ
แต่ว่าไอ้อยากมือดิ
โอ้หน่อยยาวนะพี่น้องนี่
เปลี่ยนถือก็เตรียม
ไปหามาเองเมื่อกี้นะพี่น้องนี่ อันนี้คือหน่อไม้เผาครับที่เขาไปหามาครับพี่น้องเขาเรียกว่าหน่อไม้หกหวานครับพี่น้องนี่ครับ
เออเออ
สุดยอด หอมแซ่บหวาน
ได้ แซ่บแซ่บ อ่าพอสุดข้าวไก่นั้นสิหน่อยดิ
อันนี้มันปลาปลาผืนเมืองอ่ะ
เออปลาผืนเมืองเขาอ่ะก็มาแต่น้ำบางเมือง
อันเลย
อาหารมาแต่น้ำบาง
อันนี้มันอัน มันดีอ่ะ
โคตรแซ่บเลยพี่น้อง
ตาเนี่ยชื่อชื่อนั่น
ว่าที่ยาเราเนี่ย
มันตัวคนดูประจันพุ่นน่ะ
ที่ชื่อแบบไว้ยาเรา
ก็หรอกครับมีแล้ว
อืม
จดมา
สุดยอด
ก็แหละ
แซ่บแซ่บ
นี่หนีไปลงที่
กินเลยเด้ออ๋อกินเลย
เอามาเลยปลาธรรมชาติกินเขาเลยกินอะไรปลาหน่อยนั่น
อืมเฮามีแบบต่อยเม็ด
งั้นจด
เมนูอ้อหลามอาหารจานโปรด YouTube ช่องประดับดินครับพี่น้อง อันนี้เป็นอ้อหลามหมูป่าพี่น้อง
ก็ลำหมูป่าฉีดหมูป่า
ก็จะรู้ว่าเขา ก็คือว่า
แกงหน่อไม้ไม่ใส่ยานางครับนี่ แกงหน่อไม้น้ำใสพี่น้อง
น้ำใส่แต่นัวเลย นัวแซ่บเลย
อืม มันจะมีกลิ่นผักคาบเป็นหลักเลยพี่น้องเอง
อืม
เมนูแกงผักเนี่ยมันจะมีกลิ่น กลิ่นพวกไอ้ หัวไข่เนาะแม่นบอก
แม่นๆเอาหัวไชใส่
เป็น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 หลักเลยเด่นเลย
แม่นอะ
รสชาติแบบจืดๆพี่น้องคล้ายๆแกงจืดนะที่ว่าเรียกว่าแกงเนาะ
มันเป็นแกงจืด
ใส่หมักบวบแล้วก็ใส่ยอดหมักอื้อครับพี่น้อง
แกงโอ่ง
แกงโอ่งวะ
แกงยอนมะเต่าโอ่ง
คุณน่ะที่ว่าแกงแกง
เขาก็อย่ามือหาเขาไม่เคยขวัญนั่นเลยอย่ามือหาเขา
แกงย้อนมักเต่าโอ่งอืม
แกงโอ่ง
รสชาตินี่แปลกๆแต่แซ่บพี่น้องเมนูแกงโอ่งนะหรือว่าแกง แกงผักครับ
แกงจืด แกงจืด
แกยอดมักเต่าองค์ เอาไว้อีเมียไปเสียบน้ำละ เดี๋ยวโอ้ ละ
ลองมักใบ
เขาเคยกิน
ใบมักใบ
ฟาดมักก่อน
อันนี้คือเมนูอย่างปลาดิน
ตาก็มีแล้วเกลือ
เมนูใบมักใบอันนั้น
เออ เห็นว่าใบมักใบ
มากใบใบเข้าเนาะ
แม่ละแม่ละ
ใบใส่ข้าวนี่
เขาเขาบายมักใบ
อืม
อ๋อกินเขาแล้วพี่จะมายุ่งไม่มาจ่าฮะ
มันนี่เอาเกลือมาแม่นเอามาแล้ว
อืมเกลือมามา
ใบใส่ใบใส่จานไปตัก
กำลังไปเอา
ใส่เกลือน้อยหนึ่งเนาะ
เออ
มันจะนัวกลมกล่อมเหมือนนะ
นี่แล้วจานหันเอาใบใส่จานไปตัก
ตักเอาบวงตักใส่ก็ได้นะ อืม
อืม
สบายเลย
ปักกินข้าว
เข้าวัดวะ
เอาเอาลองเบิ่งเด้อวันนี้เด้อ
กินข้าวเด้อ
ไปข้างใน
เมนูใบมักใบ
พี่น้องครับเมนูมาใบนี่ แพงกว่าซีนงัวซีนควายไปด้วยนี่ฮะ
อยู่ห้องกันนะ
โลหนึ่งอ่ะหนึ่งแสนสองหมื่นกีบเงินไทยอยู่ที่ประมาณ
แต่ที่เราจะมาสอนไล่ก็ต้องมาปก
สองร้อยสี่สิบบาทพี่น้องหมักใบเนี่ยเป็นหมักไหมเนาะเองเนาะเป็นพันเป็นธัญพืชเนาะ
แล้ว แล้วใจกับไปก็ยกปูอยู่ในพวกมีอยู่แล้วก็ปิดใช้แล้วก็ยกปู